เดี๋ยวใส่จอ Garmin ไปวิ่งไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปลองก่อนลงตัวนี้จะเป็นตัว ในตระกูลของจีพีเอสของ Garmin เนาะตัวนี้เป็นตัวท็อป เราเดี๋ยวพยายามไล่ไว้ก่อนนะตัวนี้ก็เดินสายระหว่างโหลดอันนี้ผมไปอัปเดตโปรแกรมตัวใหม่ล่าสุดแล้วถ้าเกิดใครเคยเห็นในสีของตระกูลวิทย์ตัวนี้ผมอัปโหลดโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วเนาะ การอัปโหลดแนะนำว่าส่งมาอัพดีกว่านะ จะมีข้อมูลสาย อันนี้เป็นกล่อง protect ของผมนะครับอันนี้เป็นกล่องตัวเก่าเลยแต่มันมีน้ำหนักเยอะ แต่ว่าผมชอบตัวนี้เพราะว่ามันรับนี่ครับสังเกตการกินไฟ มันกินรับซับแอมได้เยอะนะครับได้เยอะมาก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กของ อันนี้ Garmin ผมว่าจะทำเป็นหัว1กิโลวัตต์ทำปลั๊กไปเผื่อแล้วอันนี้เป็นหัวสแกนข้างน้ำลึกนะครับชุดนี้ก็เป็น2เรดาร์ แล้วอีกปลั๊กหนึ่งก็จะเป็นของ Panoptix อันนี้กล่องควบคุมแล้วก็ตัวนี้ชุด terminal ชุดนี้ก็จะเป็นของเครื่องยนต์ก็คือไฟแบตเตอรี่ชุดนี้เป็นของชุดไฟโซลาร์เซลล์เพราะหลักๆแล้วเราจะใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับเพราะจะมีแบตเตอรี่ในนี้2ลูกเนาะแล้วก็นี่เป็นชุดสายเรดาร์ ของ Garmin นะครับ แล้วก็เป็นสายของ B&G Halo นะครับตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊ก three in one นะครับ three in one อันนี้นะอยู่ได้นานนะผมว่าอันนี้อยู่ในเรือประมงผมประมาณปี2ปีแล้วเนี่ยดูสภาพมันอยู่การรักษาด้วยเนาะ นี่ก็จริงแล้วผมไม่มีเวลาว่างทำเพราะในหน้ารองมาทำให้การจัดการทั้งหมดนะครับผมให้ชนะจัดการให้ แล้วก็นี่เป็นปลั๊กของขนาด1กิโลวัตต์ สับได้เลยแล้วก็ปลั๊กซิมราดเดี๋ยวจะมีหัวแอร์มาตอนนี้เอาชั่วคราวด้านท้ายเรือ ก็จะเป็น3ตอนนี้มีอยู่3แต่ว่าทีแรกว่าจะอีก3เห็นแล้วพื้นที่แล้วเดี๋ยวทางน้ำเพี้ยนเนี่ยเดี๋ยวจะเพิ่มอีก2จะเป็นหัวแอร์มาใส่ซัมยังแล้วก็อีก2ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรมารินหรือลอเรนนะครับเดี๋ยวดูโรงบริษัทว่าเอายังไงว่าจะเอาหัวตัวนี้ลง ซึ่งบางอย่างผมไม่ได้ขายเนาะแต่ว่าโรงงานให้มาลอง ซึ่งผมชอบลอง <laughs> นะครับซึ่งก็จะแจ้งเมื่อกี้ผมก็ลงข้อมูลไว้ในกลุ่มแล้วเนาะเพราะผมจะขออนุญาตนะครับหลังจากนี้ทุกๆเสาร์อาทิตย์นะครับทุกๆเสาร์อาทิตย์ ผมจะออกทำงานเพราะว่าตอนนี้ผม มัวแต่ห่วงเรื่องของการขายของเป็นหลักเลย ทำให้ข้อมูลเมื่อปีแล้วข้อมูลที่ออกมาผมว่าไม่ใช่สไตล์ของผมเลยข้อมูลน้อยมากซึ่งทีนี้หลังจากนี้ไปทุกๆเสาร์อาทิตย์นะผมจะออกทำข้อมูลถ้าลมไม่แรงถ้าอากาศอำนวยออกทุกเสาร์อาทิตย์พอเสร็จงานวันศุกร์เย็นปั๊บผมก็รีบออกเรือเลยซึ่งทีนี้นะครับการติดต่อสื่อสาร ต้องขออนุญาตเนาะเพราะว่าในการทำข้อมูลนี้ผมว่ามันจะมีคือไม่ว่าท่านหนึ่งท่านใดก็ตามที่รับอุปกรณ์จากผมไปแล้วเมื่อ8ปีที่แล้วก็ตาม ข้อมูลใหม่ๆท่านก็ยังสามารถได้ข้อมูลจากผมอยู่นะ ซึ่งก็เลยแจ้งว่าทุกๆเสาร์อาทิตย์หลังจากนี้ ไม่สามารถติดต่อเบอร์หลักผมได้เนาะแต่วันจันทร์ถึงศุกร์วันทำงาน สามารถโทรหาผมตั้งแต่8โมงเช้าถึง1ทุ่มเต็ม 100% นะครับผมขออนุญาตเพราะว่าในการทำข้อมูลเพราะหนึ่งเทคโนโลยีมีการพัฒนาตลอดเพียงแค่หมดสาธิตอันนี้ส่วนตัวผมเนาะเพียงแค่หมดสาธิตมันแก้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่เมื่อการทำข้อมูลโรงงานไว้เนื้อเชื่อใจในการทำงานของผมมาตลอดทางผู้ใหญ่ก็สนับสนุนก็มีอุปกรณ์มาลองบางรุ่นเป็นอุปกรณ์ลองซึ่งผมไม่สามารถออกสื่อได้ เพราะว่าเป็นการลองเพื่อทำข้อมูลจะผลิตในรุ่นในปีต่อๆไป นะครับ อันนี้ก็เป็นงานเก็บของน้ารองนะครับนี่งานเก็บน้ารองแล้วก็ทางของช่างเมย์ เดี๋ยวผมพอตรงนี้ของเดิมมันจะเป็นของการมินอยู่แล้วเนาะตอนนี้เมื่อก่อนสมัยก่อนมัน 80,000 กว่าเนาะแต่มันมีโปรออกมาตอนนั้น50,000 กว่าผมนี่คว้าด้วยความรวดเร็วเลย มันเหลือ10,000 กว่าเพราะว่าผมเห็นศักยภาพแล้ว อย่างเดียวเลยที่มันไม่ใช่เพราะมันไม่มีทัชสกรีนแต่ข้อดีมันคือมีลูกบิด ตัวนี้ก็เป็นหม้อที่สังเกตตัวนี้ผมใช้พลังงานอยู่ที่ประมาณ 1.4 แอมป์เฉพาะจอนี้จอเดียว 1.4 แอมป์นะครับตอนนี้คือผมจะแยกเลย นะครับ นี่ก็ชุดอ๋ออันนี้ก็มีบางท่านว่ามันเป็น อันนี้นี่ครับว่าไอ้ตัวนี้มันเทคโนโลยีใหม่ไหมมันมีมานานแล้วผมได้โอกาสไปเจอเรือใบ ที่ใช้การมินเมื่อประมาณสัก 4-5 ปีหรือ 3 ปีผมจะไม่แม่นนะ นี่ผมก็เลยซื้อมาตอนนั้นมาลองเลยมันดีมากกับการตกปลาดีอย่างไรผมก็มีข้อมูลลองมาเรียบร้อยแล้วซึ่งบางท่านอาจจะไปซื้อหัวเสริมมาอีกซึ่งหัวเสริมนั้นมันจะมีรายละเอียดว่าใส่ กับเรือแบบไหนเรือยังไงที่ต้องใส่ หรือเรือแบบไหนใส่นี่ก็พอ มันก็มีรายละเอียดผลนะครับมันจะเป็นข้อต่อระบบ 2,000 นะครับชุดนี้อยู่ประมาณ 10,000 นะครับอันนี้เมื่อถ้าผมจำไม่ผิดนะ 3-4 ปีที่แล้วผมไปเจอมาโอ้ทอดสมอง่ายมากผมขอใช้คำว่าง่ายมากเพราะผมชอบทอดตกสมอเนาะเดี๋ยวมาดูอีกนี้ต่อ นี่เป็นจอการมินนะครับตอนนี้ออกมาสัก 2-3 ปีได้แต่ผมอัพ โปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยได้เป็นจอของการมินนะครับตอนนี้ก็ออกมาประมาณสักหลายปีแล้วผมว่าผมใช้อยู่ตั้งแต่เรือหางยาว แล้วก็มานี้นานแล้วนะผมว่าแต่ตอนนี้ผมมาอัพเป็นซอฟต์แวร์ใหม่แล้วสังเกตนะครับสีซึ่งถ้าเป็นสายการมินครับสังเกตได้เลยว่าหมวดสีเหล่านี้ไม่มีในการมินมาก่อนนี่คือการพัฒนาสุดขีดของการมินนะซึ่งทีนี้เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวเปิดไฟมองไม่เคยเห็น ก็คือตรงนี้ก็จะมีพวกจอตรงนี้ผมเลย จะวางจอตรงนี้ก็น่าจะมีเป็นจอ Simrad ตรงนี้เนาะ Simrad แล้วก็ตรงนี้ก็มี Garmin Link 9 นิ้วแล้วก็ B&G เนี่ยผมเลยห่วงว่าถ้าเกิดว่าเราเพราะว่าผมเป็นคนที่โรงงานหรือบริษัทก็ตามเขาจะส่งของมาลองเยอะมาก ซึ่งนี้ถ้าเกิดแกะออกแกะผมว่า พรุนหมดตอนนี้เดี๋ยวจะอาจจะมาเอาไม้มาตีนะครับตอนนี้ไม้มาตี ให้ได้พื้นที่นิดนึงเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับตรงนี้ก็มีสายต่างๆเดินอยู่ ซึ่งทีนี้ถามว่าสายที่มากับสายไฟกวนไหมมันมีกวนแน่นอนแต่ตอนนี้มันมีข้อของตัวช่วยที่จะมาช่วยลดของการกวนได้เนาะ นี่ก็ หลักๆแล้วบอกเลยบนลำนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าผมมัวแต่ห่วงขายของมากเกินเนาะต้องพูดเลยว่าต้องพูดจริงๆเลยว่ามัวขายของมากเกิน แต่ทีนี้ผมต้องแจ้งเลยนะว่าผมจะทำข้อมูล ให้กลับมาเป็นสไตล์เดิม เต็มที่เต็มร้อยนะครับเพราะว่าปีที่แล้วผมมีข้อมูลน้อยมาก นะครับเรือเราเดินทางกลางคืนสังเกตว่าตอนนี้มันมืดมันนั่นนะเดี๋ยวผมปิดนี่ก่อน ของรกมาก สังเกตนะครับนี่มันมืดมากนะครับนี่แสง แต่พอเปิดนี่ปั๊บวิ่งกลางคืนปั๊บ ฟ้าบนี่ครับ สำคัญเลยครับวิ่งกลางคืนครับ เรือเครื่องเหล่านี้เป็นเครื่องที่มีรอบความเร็วที่สูงนะครับเจอกิ่งไม้กันอะไรอย่างน้อยๆเราพอได้เห็นพอได้หลีกได้นะครับ เดี๋ยวก็เข้าต่อนี่ก็จะเป็น แต่ว่ารอบที่ไปลองนั้นเรดาร์ต่างๆไม่น่าจะได้ลองเนาะเพราะว่า ขอไปลองเรื่องของเรือ balance เรือให้เรียบร้อยก่อนว่าเรือต้องถ่วงน้ำหนักถ่ายเทน้ำหนักไว้ตรงไหนบ้าง ถังน้ำมันนี้ก็เผื่อไว้แล้วเพราะว่าปีนี้เตรียมทำข้อมูลในเขตน้ำ300แต่ทีนี้ผมมีได้หมายมาถึงน้ำ400 เมตรแล้ว แต่เดี๋ยวหัวคอยหัวเพราะว่าโรงงานกำลังนัดอยู่ว่าจะเอา แบบไหนกันแน่เดี๋ยวผมก็ไม่รู้อะไรมากกว่านั้นก็คือคอยผู้ใหญ่แจ้งอย่างเดียวเนาะ นี่ครับเดี๋ยวก็ ว่ากันต่อนี่เรื่องของเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว บางส่วนที่ต้องเจาะนี่อีกเพราะว่าจะมีพวกจอเพิ่มเต็มวันนี้น่าจะเต็มเลย อยู่ประมาณ6จอถึง8จอครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ก็กล่องตัวนี้เลยต้องใช้ชุดตัวกันไฟกระชากชุดใหญ่เลย นะครับตัวนี้นี่ดีมากนะครับผมใช้มานานแล้วตัวนี้ผมแกะจากตัวเก่ามาลำเก่ามาใช้ต่อ ก็ลงบอกเลยว่าอุปกรณ์นะครับ ค่าใช้จ่ายแรงกว่าเรือเยอะ ลงไปเยอะมากเดี๋ยว ที่เยอะนะครับส่วนตัวชอบส่วนที่สองอยากรู้เมื่อรู้จะนำเสนอข้อมูลที่ เหมาะแก่ประเภทแต่ละท่านว่าชอบแบบไหนผมก็จะหาข้อมูล นะครับ ผมว่าได้จะหาข้อมูลที่มาตอบโจทย์ว่าท่านต้องจ่ายของการจ่ายของท่านนั้นเหมาะกับประเภทที่ท่านต้องจ่ายไหมเนาะผมพยายามไล่ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วขออนุญาตเลยครับว่าหลังจากนี้ไปเนาะ ทุกๆ2 อาทิตย์ผมจะติดต่อไม่ได้เลยเนาะจะทำข้อมูลเต็มที่ส่วนหนึ่ง ในคำว่าทดสอบอุปกรณ์นั้นคือหนึ่งผมเองเป็นคนชอบตกปลามากปีที่แล้วมาผมไม่ได้ออกตกปลาเลย เหมือนขาดอะไรไปบางอย่างมาหลังจากนี้ไปเนาะทุกๆ2 อาทิตย์นะครับ ต้องแจ้งพี่ๆทุกท่านน้องๆทุกท่านหรือผู้ใหญ่ทุกท่านหรือลูกค้าทุกท่านนะครับว่าผมจะทำข้อมูลให้มากกว่านี้ นะเพราะว่าเทคโนโลยีบอกเลยว่าปีหน้ามีอะไรเร้าๆแน่นอน เพราะว่าของที่ส่งมานี้แต่ว่าต้องบอกกันว่าผมไม่สามารถออกสื่อได้เนาะเป็นของที่โรงงานตั้งใจส่งมาลองเพื่อจะให้รู้ว่าศักยภาพในการใช้งานอุปกรณ์นั้น ขีดจำกัดอะไรแบบไหนบ้างเพื่อจะส่งกลับไปให้โรงงานวิศวกรเขาออกแบบมาเรียบร้อยแล้วครับเขาออกแบบมาทุกอย่างแล้วดีแล้วแต่ในแต่ละพื้นที่นั้น การนำเสนอภาพต่างๆก็จะต่างกันไป เนาะ ผมก็ ทำงานต่อเดี๋ยวค่อยมุ้งกันต่อสวัสดีครับ Bw Phuket